ว้าว เดี๋ยวพาลอดอุโมงค์ทุกคน อุโมงค์ไฟ พามาพาถ่ายรูปกัน เต็มเลย ป๊าด โอ้ สวยงามจริงๆทุกคน
ยอดรองรับแล้ว เลยรับตลอดไปเลย
เมืองไทยสุดยอด ทำอะไรก็ ดู สวัสดีครับ สำบายดี ตอนนี้เบ้ามันก็อยู่ สวนลอยฟ้าเนาะ ที่เขาเพิ่งเปิดใหม่ทุกคน เป็นจุดฮิตเลยก็ว่าได้เนาะ ดู ล่าสุดดู ประดับไฟแบบนี้เลย ต้นคริสต์มาสด้วยก็มีทุกคน ใหญ่อลังการมากเลยทุกคน โอ้โห เมืองไทยจัดเต็มทุกห้างทุก เทศกาลจริงๆทุกคน เดี๋ยวพามาดูเนาะ โอ้โห สูงเลย ประมาณสามชั้นสี่ชั้นเลย ป๋าเมืองไทยสุดยอด นอกนั้นยังมีอุโมงค์ไฟด้วยทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้เนาะ บ่าวคำม่อนจะพาไปดูทุกคนนั่น ด้านหน้าเนาะทุกคน ดูดู เห็นไหมทุกคน โอ้โห สวยอลังการ มากเลย ใครมาก็ต้องถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเนาะ เก็บไว้ดูสวยงามดู ต้นไม้ ว้าว เมืองไทยสุดยอด เดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้ก่อนทุกคน ก่อนจะไปลอดอุโมงค์เนาะ อุโมงค์ไฟทุกคนสวยงามเลย นี่ ป๊าดจีโถโถ เห็นไหม อืม คนเยอะเลยมา ถ่ายรูปกันเนาะด้านบน อันนี้ก็เป็นช่วง เย็นนะทุกคนดู โอ้โห ผู้คนมากมาย ว้าว บรรยากาศ เออ ฝรั่งต่างชาติยังมา ชมเลยเนาะ สวยงามเลย สาวมาถ่ายรูป นี่เป็นอุโมงค์นะ โอ้โห เมืองไทยสุดยอด ยิ่งใหญ่ อลังการสุดๆทุกคน ถ่ายรูป โอ้โห บรรยากาศ ลมพัดเย็นๆเนาะ ว้าว เดี๋ยวพาลอดอุโมงค์ทุกคน อุโมงค์ไฟ พามาถ่ายรูปกัน เต็มเลย ป๊าด โอ้ สวยงามจริงๆทุกคน
ยอดรองรับแล้วเลยรับตลอดไปเลย
เมืองไทยสุดยอด ทำอะไรก็ ทำเอาถึงเลยเนาะ ต่างชาติถึงกัน ว้าว สวยยกใหญ่เลย ว้าว ดู มีคนมาถ่ายรูปกันเต็มเลยนะ เขาไม่เปิดหมดเลยอันนี้ อันนี้ไม่เปิดตรงนั้น ฝรั่งต่างชาติมาที่นี่นะ โอ้โห สวยงาม มืดเลย ว้าว มืดนะทุกคน สามทุ่มแล้วตอนนั้น บรรยากาศในกรุงเทพมหานครเนาะ ตรงนี้สวยงามเลย ว้าวเถอะ ไฟเยอะมาก
Wow, that's very pretty.
โอ้โหถึงกันเลย ถ่ายรูปกันยกใหญ่ โอ้โหเปิดไฟแล้ว เหมือนเดินอยู่ในป่าเลยทุกคนดู เหมือนเดินอยู่ในป่าธรรมชาติ ว้าวสวยงาม ต่างชาติถ่ายรูปกัน ยกใหญ่เลย ว้าวเปิดไฟสวยงามเลยบาดนี้ โอ้โห อลังการมาก ว้าวฝั่งนี้ยิ่งสวยทุกคนป๊าดทีโถ ต่างชาติก็มาถ่ายรูปกันเลย ว้าวสีชมพูซะด้วย เมืองไทยสุดยอดดู ลมพัดเย็นสบายเลย ว้าวฝั่งโน้นก็เหลืองเอิมเซิมสวน อ่าเนาะทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้มันก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับสำบายดีบ๊ายบาย